ต่อหรือเปล่าคะเนี่ย <laughs> มีโทรศัพท์เข้ามาค่ะ เอ่อ แล้วก็ที่เราทำเมืองไทยนี่ เนี่ยยังอยู่ในห้องน้องพลอยู่ค่ะ โอ้ ตั้งแต่น้องพลอยู่ อยู่ป ห้า มหนึ่งอะไรนะคะ ตั้งแต่พ่อเขายังไม่เสีย แล้วเราก็ทำกัน แล้วก็น้องพลเอาไปเก็บไว้ในห้องเขานะคะ <laughs> เอ่อ ก็เอาไส้แอปเปิลนั่นแหละค่ะทำ เป็นเจลาตินธรรมชาติ ก็ไม่แพงดี ไม่แพงนะคะ อ่า ถ้าเราจะทำ อ่า สตรอเบอรี่หรือว่าอะไรลูกหม่อนอะไร แอปเปิลแล้วเราก็เอาใส่ไปรวมรวมได้ค่ะ แล้วเราก็เอาไส้เขาเคี่ยวไปด้วย เอาเม็ดในเขาออก เป็นเจลาตินธรรมชาตินะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ